สวัสดีครับ อยู่กับรายการนิ้วเกี่ยวลวด EP ที่ 4 นะครับ หายไปนานหลายสัปดาห์นะฮะ บางคนอาจจะคิดว่าเลิกทำช่องไปแล้ว เลิกทำ channel ไปแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เลิกนะฮะ ไม่ได้หายไปไหน แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยงานมันยุ่งมากจริงๆนะครับ ไม่มีเวลาที่จะมาถ่ายคลิปลงเลย แล้วก็เคลียร์คิวไม่ได้เลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการไถ่โทษนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะคงไม่ได้พูดถึงเรื่องของตู้แอมหรือว่า trick ต่างๆนะฮะ แต่จะพูดถึงเรื่องของการรีวิวแล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ เป็น BassDi นะครับของ Behringer ชื่อรุ่นว่า V-Tone นะฮะ Bass BDI 21 นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยความพิเศษมันก็คือเป็นทั้ง Preamp แล้วก็เป็นทั้ง DI ด้วยนะครับ ในราคาที่1,000 กว่าบาทแค่นั้นเอง ซึ่งถ้าเทียบกันเนี่ยในกลุ่มของเจ้าที่เป็น DI แล้วก็เป็น Preamp อย่างเงี้ยราคาค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับ เจ้าตัวนี้ถือว่าถูกมากๆเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยพอมันถูกเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ามันจะพาเราไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังเสียงกันเนี่ยผมก็จะพูดถึงหน้าตาของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ฟังก์ชันที่มันให้มามีอะไรบ้าง แล้วก็เนี่ยฮะปุ่ม knob ปรับทั้งหลายแหล่ที่อยู่บนเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เราเริ่มจาก ตัวแรกก่อนเลยก็คือนี่ฮะช่องเสียบอันนี้ถ้าเป็นช่องเสียบฝั่งนี้นะครับ มันจะเขียนว่า in นะครับ ก็คือเป็นช่องเสียบสำหรับที่เราจะเอาเบสของเราเนี่ยเสียบเข้าไปทางช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่อง out นะครับ ก็เป็นแจ็ค TRS ปกติเลยนะครับ เอาออกไปเข้าตู้แอมของเราได้นะครับ หรือ ถ้าบอกว่าเอ้ยทางร้านที่เราไปเล่นเนี่ยเขาไม่มีตู้แอมเบสให้นะครับ เราต้องต่อผ่านมิกเซอร์เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ DI ตัวนี้ก็ได้นะครับ ช่องเสียบ DI ตรงนี้ได้เลย ดังนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น 1 in 2 out นะครับ แต่ว่าไม่มีช่องเสียบ headphone ให้สำหรับซ้อมนะครับ ไม่มีเจ้าตัวนี้ ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะเป็นช่องเสียบ อะแดปเตอร์เข้าไปนะครับ ตัวนี้เขาจะกินไฟอยู่ที่ 9 โวลต์ ถ้าดูในตามคู่มือเนี่ย ก็คือเวลาเราเสียบอะแดปเตอร์เนี่ยต้องดูที่ค่ามิลลิแอมด้วยนะครับ ว่ามิลลิแอมที่เขาให้มาเนี่ยมัน กินไฟขั้นต่ำเนี่ย กินอยู่ที่กี่มิลลิแอมเจ้าตัวนี้ในคู่มือเขาบอกว่ากินอยู่ที่ขั้นต่ำนะครับ50มิลลิแอมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราเอาอะแดปเตอร์ที่มีมิลลิแอมต่ำกว่านี้มาเสียบ มันอาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่หรืออาจจะไม่ติดเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ พอเห็นช่องเสียบ 9 โวลต์เนี่ยหลายคนก็จะสงสัยว่าแล้วมันใส่ถ่าน 9 โวลต์ได้ไหม เพราะส่วนใหญ่ที่เป็น เจ้าก้อนแบบนี้หรือเป็นเอฟเฟกต์ก้อนแบบนี้ก็จะใส่ถ่านได้นะครับ คำตอบคือใส่ได้ครับ ใส่เข้าไปที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็แกะออกมาก็สามารถที่จะ ใส่ถ่าน 9 โวลต์เข้าไปได้ มีสายสำหรับเสียบอยู่นะครับ ใช้แค่ก้อนเดียวเท่านั้นนะครับ เสียบปั๊บก็ใช้งานได้เลย แต่ในการใช้งานจริงส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราใช้แล้วก็มักจะเสียบกับอะแดปเตอร์อยู่แล้วนะครับ ก็ลองเลือกใช้ดูตามสถานการณ์ที่เหมาะสมแล้วกันนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านข้าง ด้านบนนะครับ ด้านหลังนะครับ มีแค่นี้ ทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันบ้าง ก็คือด้านที่เราจะต้องใช้งานจริงๆเนี่ย ปุ่มมันมีอะไรมาบ้างนะครับ ตัวแรกเลยปุ่มนี้ปุ่มใหญ่ๆนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็คือปุ่ม เปิดปิดการใช้งานของมันแค่นั้นเอง กดไปปั๊บไฟแดงๆตรงนี้ก็จะติดขึ้นมานะครับ กดอีกทีก็เป็นการปิดการใช้งานไฟก็จะหายไป เป็นสถานะบอกการใช้งานเท่านั้นเองนะครับ ตรงกลางตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นสวิตช์นะฮะ กล้องเห็นไหมไม่แน่ใจนะฮะ โอเค ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ เลื่อนเปิดปิดได้นะครับตัวนี้มันจะคือ ground lift นะครับ เอาไว้ที่ว่าเวลาเราไปเสียบกับมิกเซอร์แล้วมันเกิดอาการเสียงจี่นะครับ พอเราเปิดมันเนี่ยการ เชื่อมต่อระหว่างกระแสไฟ in กับ out เนี่ยมันก็จะถูกตัดออกไปนะครับอันนี้ดูตามคู่มือนะ เพราะว่าตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้จริงนะครับ เลยยังไม่รู้ว่าแล้วเวลาไปใช้จริงมันจะยังไงนะครับ ก็ลองถ้าเกิดใครที่จะเล่นตัวนี้ก็ลองถามกับพี่ที่เขาเป็น Sound Engineer ที่ดูแลอยู่แล้วกันนะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับ เราจะมาดูที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ level นะครับ level ก็คือ ปรับ ความดังเบานั่นเองนะครับ ให้ดูใกล้ๆตัวนี้ก็คือ level ปรับความดังเบาของเสียงเจ้าตัวนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้คือเบสนะครับ ก็คือปรับความทุ้มของเสียงนั่นเองว่าเราอยากได้มากหรือน้อยนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็น treble นะครับ ก็คือเสียงแหลม 2 ตัวนี้นะครับ ความพิเศษของมันก็คือมันสามารถปรับได้บวกและลบ 12 เดซิเบล หมายความว่าเวลาเราเปิดมันไว้ที่center ตรงกลางเนี่ย มันจะมีค่าที่0นะครับ ถ้าเราบิดมันไปทางขวาหรือไปทางที่เราบอกกันว่าทาง 13 นาฬิกา 14 นาฬิกา บ่าย 1 บ่าย 2 บ่าย 3 ก็แล้วแต่นะครับ บิดไปเรื่อยๆจนสุดเนี่ย มันสามารถที่จะ boost ย่านเสียงนั้นๆของมัน เช่นตรงนี้ก็จะ boost ย่านเสียงเบสนะครับ ขึ้นไปถึงบวก 12 เดซิเบล แต่ถ้าเราบิดไปทางซ้ายนะครับ มาที่ 11 โมง 10 โมง 9 โมงไล่ไปเรื่อยๆ จนสุดนะครับ ก็จะเป็นการตัดสัญญาณย่านนั้นๆออกไป ก็คือลบออกไป ทีละ 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ จนถึงลบ 12 เดซิเบลนะครับ ข้อดีของการใช้บวกและลบก็คือว่าเราสามารถที่จะควบคุม sound ได้ง่ายกว่า ถ้าเกิดว่าเบสของเราเนี่ยมันมีเสียงที่ทุ้มมากเกินไปนะครับ เราสามารถที่จะ cut ย่านเบสออกไปได้ หรือว่าเสียงมันแหลมจิกมากเกินไปแล้วก็สามารถที่จะ cut ย่านแหลมออกไปได้นะครับ นี่คือข้อดีของการใช้บวกและลบนะฮะ ต่อมาจะเป็น drive นะครับ drive ตัวนี้ก็คือทำหน้าที่ในการที่จะเพิ่ม gain เพิ่มสัญญาณจนเกิดการเป็นที่เรียกว่าเสียงแตกนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้น drive ตัวนี้ก็คือจะเป็นการควบคุมเสียงแตกของเจ้าก้อนตัวนี้นะครับ ใครที่ชอบเสียงแตกเยอะๆหน่อยก็สามารถเปิดไปทางขวาได้นะครับ เปิดจนสุดเลยก็ได้ ผมลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่ามันก็ยังได้อยู่นะครับ ต่อมาด้านล่างตรงนี้จะเป็น Presence นะครับ Presence ก็จะเป็นย่านเสียงย่านหนึ่งที่ เป็นย่านแหลมใสนะครับ จะออก เสียงจะออกจิกๆหน่อยตัวนี้นะครับ ถ้าใช้ปรับคู่กันกับ Treble ดีๆเนี่ย จะสามารถที่จะได้ sound ที่ค่อนข้างสว่างใสได้เลยทีเดียวนะฮะ ทีนี้มาถึงตัวสุดท้ายตัวนี้ตัวนี้สำคัญเลยครับ ตัวนี้ก็คือ blend นะครับ blend ตัวนี้นะผมดูในคู่มือก็คือมันเหมือนกับการที่ว่าเรา blend เนื้อเสียงของตัวเบสของเรากับตัวเจ้า ก้อน DI ตัวเนี้ยก้อน preamp ตัวเนี้ยนะครับ ว่าเราอยากได้เสียงจาก ตัวไหนมากน้อยกว่ากันนะครับ ก็สามารถจะ blend ปรับดูได้นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของมันทั้งหมดที่ ให้มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองฟังเสียงดูว่าเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง มันพอได้ไหมนะครับ ฟังดูแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะมีทั้งชอบทั้งไม่ชอบก็ลองคอมเมนต์เสนอแนะกันมาดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เสียบพ่วงสายแจ็คต่างๆ รวมถึงเสียบอะแดปเตอร์ 9 โวลต์เข้าไปกับเจ้า เบส DI ตัวนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลองฟังเสียงกันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โดย Signal Chain ที่ผมเสียบก็คือเสียบจากเจ้า Behringer ตัวเนี้ยนะครับ เบส DI ตัวเนี้ยเข้ากับ อุปกรณ์อัดเลยก็คือกล้องนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงจากตัวเบสของผมเพียวๆดูก่อนละกัน เบสที่ผมจะใช้ก็คือเป็น Squier Classic Vibe 70 Jazz Bass นะครับ โดยที่ การปรับของเบสเนี่ยผมก็จะเปิดปิกอัพหน้าและหลังเนี่ย 100% เต็มเลยนะครับ แล้วก็เปิดโทน 100% เลยนะฮะ เพราะนั้นอาจจะมีเสียงจี่บ้างนะครับโอเค ลองฟังเสียงเบสดูครับ ทีนี้เรามาเปิดใช้เจ้าตัว Bass BDI 21 ตัวนี้กันนะครับ ตอนนี้กดปั๊บไฟสีแดงก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ knob การปรับต่างๆเนี่ยผมเปิดให้เป็นแฟลตไว้ทั้งหมดก็คือเปิดไว้ตรงกลางไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เรามาฟังเสียงกันดู อันนี้ก็คือเสียงแบบแฟลตๆเลยนะฮะ เสียงแบบว่าค่ากลางทั้งหมดเลย ทีนี้ผมจะลองปรับ เจ้า เบส DI ตัวเนี้ยทีละตัวแล้วกัน เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง volume ดูก่อนนะครับ โดยการเปิด ไล่ๆไปให้ฟังดูแล้วกันนะครับ ตัวเลเวลนะครับ ทีนี้เรามาลองฟังเจ้าตัวเสียงตรงเบสกันดูบ้างนะครับ ผมจะเปิดขึ้นไปที่สักประมาณบ่ายสามแล้วกันนะครับ อันนี้คือค่าแฟลตเสียงจะเป็นอย่างนี้ครับ เปิดขึ้นไป เสียงจะค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็หนาออกอุ่นๆนุ่มๆนะฮะ ทีนี้ถ้าเราปรับลอง ไปที่ ปิดเลยแล้วกัน ปิดเสียงเบสเลยแล้วกัน นะครับ จะเห็นว่าความทุ้มความหนานุ่มของมันเนี่ยหายไปนะครับ แต่เราเปิดสัก 9 โมงดู เสียงเบสก็จะเริ่มมานะครับ ทีนี้เรากลับมาที่ค่ากลางกันก่อน แล้วก็ไปดู treble กันบ้างนะครับ boost treble ขึ้นมาสักประมาณบ่ายสามนะฮะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวลองฟังแบบ slap กันดูบ้างนะครับ ทีนี้ถ้าเราปิดมันไปเลยล่ะ เสียงจะเป็นยังไง ความใสก็จะหายไปนะครับ ทีนี้เรากลับมาค่ากลาง ไปดูตรง Presence กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง Boost ขึ้นมาบ่ายสามเหมือนเดิมฮะ ก็จะมีความใสจิกๆมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดเราสมมติเราเปิด Presence สักบ่ายสามแล้วก็เสียง Treble สักบ่ายสามนะครับ ก็จะมีเสียงกัดๆเล็กๆหน่อยนะฮะแล้วก็เสียงค่อนข้างที่จะใสเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็น slap ก็จะเป็นประมาณนี้ กลับมาค่ากลางเดี๋ยวเรามาดูเสียง drive กันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้เสียง drive เราเปิดไว้ประมาณกลางๆตั้งแต่แรกเลยนะฮะทีนี้ถ้าเราเปิดสุดล่ะ โอ้ก็ค่อนข้าง แตกพร่าเลยนะฮะถ้าเราปิดไปเลย จะสังเกตว่าเกณฑ์หรือว่าสัญญาณมันก็จะ drop ลงไปด้วยนะฮะ ทีนี้ตัวสุดท้ายก็คือ blend นะครับตอนนี้เราเปิดไว้ตรงกลางเสียงจะประมาณนี้ เราลองบิดไปทางซ้ายสุด ทีนี้บิดมาขวาสุดบ้าง ก็จะเป็นการ blend นะครับระหว่างตัวเบสกับตัวเจ้า BDI 21 ตัวนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับ หลายๆตัวพร้อมๆกันดูนะครับ มันอาจจะเสียงอาจจะจิกมากเกินไปนะฮะผมอาจจะปรับใหม่ดูสักนิดนึง โอเคครับ พอฟังเสียงกันแล้วเนี่ย เราก็จะมาสรุปกันว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมก็จะคอมเมนต์ตาม ความชอบส่วนตัวของผมนะฮะ ตามทัศนคติของผมที่มีต่อเจ้าตัวนี้นะฮะ เนื่องด้วยว่ามันเป็นเบส preamp DI ที่มันค่อนข้างราคาถูกนะครับ ถ้าเทียบกับ กลุ่มที่เป็น preamp เป็น DI ด้วยกันแล้วเนี่ยถือว่าถูกมากๆนะฮะแต่เสียงที่มันให้มาก็ไม่ได้แย่นะครับ ผมถือว่าเป็นเสียงที่โอเคเลย สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็ย่านเบสของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นนะครับ เสียงหนาอุ่นๆ แน่น ๆ เลยนะฮะ ย่าน treble เนี่ยก็ค่อนข้างใสนะครับ แต่สิ่งที่มันขาดไปก็คือ เสียงย่านกลางนะครับ มันจะไม่มีปรับย่าน middle ให้เราเลย หรือว่าปรับ frequency ย่าน middle ให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะเหมาะกับคนที่มีเบสที่เสียงกลางค่อนข้างชัดอยู่แล้วนะครับ อย่างของผมจะเป็น Squier Classic White 70เนี่ยเสียงกลางมันค่อนข้างชัดอยู่แล้วค่อนข้างเด้ง เพราะฉะนั้น ใช้กับตัวเนี้ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ถ้าเราเบสของเราเนี่ยไม่ได้โดดเด่นย่านเสียงกลางนะครับ อาจจะออกไปทางแหลมหรือออกไปทางแบบเสียงทุ้มเลยเนี่ย ผมว่าก็อาจจะไม่เหมาะก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนที่เอาไปใช้งานนะครับ อย่างส่วนตัวผมเวลาใช้เจ้านี้เนี่ยผมก็จะเปิด drive ขึ้นมาสักหน่อยนะครับผมอยากได้เสียงที่มีอาการแบบแตกกัดกัดไปปลายนิดนึงนะฮะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบตอบโจทย์ในการใช้งานได้ดี ดังนั้นใครที่สนใจเจ้าตัวนี้อยู่ก็ลองไปหาเลือกซื้อไปใช้ดูได้นะครับ คิดซะว่าคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ แล้วก็ โอกาสหน้าผมจะมารีวิวเจ้าเอฟเฟกต์ก้อนอย่างอื่นที่ผมมีอยู่ให้ฟังนะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ผมมีความคิดเห็นกับมันยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ ก็ลองไปหาดูนะฮะเจ้าตัวนี้ฮะ